สวัสดีครับ ผมบีสวนกรีนแลนด์ครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้อง มาดู วิธีการ เปลี่ยนบ่อบาดาลนะครับ จากบ่อเดิมที่เป็นบ่อโยก เราจะขึ้นน้ำทุกครั้งนี่ก็ต้องโยกทุกครั้งครับ เปลี่ยนจาก บ่อโยกมาเป็นบ่อที่เปิดสวิตช์ แล้วสามารถใช้น้ำได้เลยครับเดี๋ยวเราไปดูครับ สเปคมอเตอร์ตัวนี้ครับ เป็นมอเตอร์สองนิ้วสองแรงนะครับ ดูดได้ลึก ประมาณสามสิบหกฟุตนะครับ แล้วก็ส่งได้ยี่สิบสามเมตรนะครับ มันเป็นมอเตอร์สองนิ้ว เราก็ต้องเปลี่ยนจากระบบ ทางเข้าน้ำนะครับ ที่มันเป็นสามนิ้วนะครับ พอเราต่อทดมา จากบ่อเดิมนะครับ สามนิ้ว มาลดเข้ามอเตอร์ เพราะมอเตอร์เป็นมอเตอร์สองนิ้วใช่ไหมครับ เพื่อให้น้ำมันมากขึ้น แต่ว่า เนื่องจากบ่อเนี่ย เป็นบ่อสามนิ้วอยู่แล้วอ่ะเราไม่สามารถจะหย่อนฟุตวาล์วสามนิ้วลงไปได้ เราต้องใช้ฟุตวาล์วแค่สองนิ้วนะครับ เราถึงเราต้องรู้ตรงนี้ก่อนนะครับ เราถึงจะไปซื้อของได้นะ ส่วนทางออกของน้ำนะครับ ที่เป็นตรงนี้ ก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ งบประมาณที่ใช้กับการเปลี่ยนเนี่ยครับ ก็อยู่ราวๆพันกว่าบาทนะครับ แต่ว่า ใช้ได้เหมือนกับเราใช้ submerse เหมือนกันนะครับ ซึ่งถูกกว่า submerse ตัวหนึ่งก็หมื่นกว่าบาทแล้ว แล้วอุปกรณ์ท่อต่างหากอีก แต่เนี่ยรวมอุปกรณ์ท่อ รวมทั้งฟุตวาล์วด้วยครับ อยู่ราวพันกว่าบาทนะครับ ประมาณพันเจ็ดพันแปด อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ หลักๆก็จะมีนี่ครับ ฟุตวาล์ว หนึ่งตัวนะครับสองนิ้ว แล้วก็เกลียวนอกสองนิ้วสองตัว เกลียวในต่อตรงนะครับสองนิ้วหนึ่งตัว งอ พี วี ซี แบบหนานะครับเก้าสิบ เก้าสิบองศาหนึ่งตัว ข้อต่อตรงสองนิ้วสองตัว เกลียวใน สองนิ้วสองตัว แล้วก็กาวทาท่อครับ แล้วก็ท่อ พี วี ซี สองนิ้ว ก็ฝาครอบบ่อ สองนิ้วครับ เพราะว่ามอเตอร์เราเป็นมอเตอร์ สองนิ้วสองแรง ท่อก็จะใช้อยู่ประมาณ สองถึงสาม เส้นครับ เพราะว่าสเปคมอเตอร์เนี่ย มันอยู่มันดูดลึกได้แค่ประมาณแปดเมตร แปดถึงเก้าเมตรนะครับ เต็มที่ ท่อก็จะไม่เกินนี้ครับ เดี๋ยวเราจะต่ออุปกรณ์บางส่วนก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะต่อฟุตวาล์วเข้ากับเกลียวนอกก่อนนะครับ แบบนี้ แต่ว่าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ เอ่อเกลียวของ ฟุตวาลเนี่ย เขามีนิดเดียว แต่ว่าเกลียวของเกลียวนอกเนี่ยมันยาว ถ้าเราขันเข้าไปนะครับ จนสุด มันจะมาชนกับลิ้นตัวนี้ครับ พอมอเตอร์ทำงานมันจะดึงปุ๊บ แล้วน้ำอ่ะมันก็จะขึ้นไปตามท่อส่งใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ตัดตรงนี้ออกครับ มันจะมายันทำให้ลิ้นตัวนี้เปิดได้น้อย พอเปิดได้น้อยน้ำก็ออกได้น้อยครับ เดี๋ยวเราเวลาเราเอาไปใช้งานแล้วว่าทำไมน้ำมันถึงออกน้อยกว่าเดิมเยอะอะไรเงี้ยครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ ต้องต้องต้องตัดเกลียวมันออกด้วย เราก็วัดนะครับ ว่าจากขอบ ขอบตรงนี้ก็ได้ครับ ถ้าเราขันเข้าไปแล้วมันจะสุดที่ตรงนี้ใช่ไหมครับ อ่า เพื่อไม่ให้ลิ้นวาล์วมันชน เราก็วัดมาทาบกันในนี้ เราก็ดูครับประมาณเกลียวเนี้ย เราก็ใช้แค่นี้ครับ ตรงนี้เราตัดทิ้ง เดี๋ยวตัดเลยครับ เราก็ตัดออกมาแล้วนะครับ ตัดเสร็จแล้ว แล้วเราก็ลองขันเข้าไปดูครับ ว่ามันมันชนหรือเปล่า อ่า อย่างเงี้ยลิ้นวาล์วเปิดเยอะครับ เราส่องดูนะครับ มันจะห่าง เดี๋ยวดูครับ เพื่อนๆเห็นไหม อ่าเนี่ยครับ มันจะห่าง ลิ้นวาล์วมันจะห่างจากเกลียวนะครับ เยอะอยู่ อย่างเงี้ยใช้ได้ครับ ถอดออกมาครับ ใช้เทปพันเกลียวพัน พันนี้ไว้นะครับ ตอนพันเทปพันเกลียวครับ เรา เราดึงให้เทปพันเกลียวมันยืดนิดนึงครับ มันจะแน่น พันให้หนาๆหน่อยยิ่งดีครับ สัก ประมาณ ห้าหกรอบครับ พันไปเลย เสร็จแล้ว มาตัด ช่วงข้อต่อที่เขาให้มาสำเร็จรูปเนี่ยครับ ทิ้ง เพราะว่าผมคิดว่ามัน มันไม่มาตรฐานครับ ผมจะไม่ใช้ ผมใช้ข้อต่อตรงที่เราซื้อมาเอง อันนี้ครับ จะมาตรฐานกว่า โอเค ใช้ยางหนานะครับ เพราะว่าเราไม่อยากรื้อ ทำเสร็จแล้วเราก็ไม่อยากรื้ออีก ทากาว ประกอบเกลียวนอก เข้ากับท่อ พี วี ซี ก่อนครับ เราจะได้เคาะได้ถนัด ทาให้ช่ำๆไปเลยเพื่อนๆเยอะๆเพราะว่าเราไม่อยากรื้อมันอีก เราต้องการให้มันอยู่ แน่นๆนานๆ เสร็จแล้วก็สวมเข้าไปเลยครับ พร้อมกับนี่ครับตัวช่วย ไม้ครับ เคาะ เราก็เก็บขอบหน่อยครับ เอากาวมาทาซีลขอบนอกไว้ เอาฟุตวาล์วตัวเนี้ย มาขันเข้าไป ใช้ประแจจับท่อครับ อัดเข้าไปให้แน่นอีกทีหนึ่ง แน่นๆก่อน ดีที่สุดครับ อัดเข้าไปเลย เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอานี่แหละหย่อนลงไปในบ่อ เดี๋ยวเราจะไปวัดความลึกของบ่อนะครับ ด้วยเชือกแล้วก็ขวดนะครับ วัดเพื่อให้เรารู้ว่าเราต้องใช้ท่อที่หย่อนลงไปในบ่อบาดาลเนี่ยทั้งหมดกี่เส้นครับ เดี๋ยวเราก็มาถอด ฝาครอบปากบ่อออกก่อนนะครับ ฝาออกมา ค้อนเคาะหน่อย เราก็เปิดฝาบ่อออกมาเลยครับ เออ ปั๊บ ก็จะเจอ ลิ้น หัวกะโหลกมัน ว้าว เดี๋ยวเราถอดออกครับ เทสก่อน แน่นโอเค อ้าวถึงแล้วครับ ถึงน้ำแล้ว นี่ประมาณนี้ ผมเผื่อให้อีกหน่อยนะ เดี๋ยวเราไปวัดกันครับว่ากี่เมตรครับ ทีนี้ผมผูกเชือกผูกปมไว้ตรงนี้ใช่ไหมครับ วัดจาก ปลายท่อเนี่ยครับ เก้าเลยครับ ท่อหนึ่งเส้น ยาวเท่ากับสี่เมตร อยู่ตรงนี้ครับ ตรงที่ถังตั้งไว้เนี่ย ท่อหนึ่งเส้นเรายาวเท่ากับสี่เมตรใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราลองเอาท่อเส้นนี้มาต่ออีก ดูว่าจะยาวเท่าไหร่ ประมาณครึ่งเส้นครับ นี่เริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ลากไป แล้วเราก็มา ต่อที่ท่อตรงนี้นะครับ จนมาถึงปมนี้ ที่เรามัดไว้ ก็ประมาณครึ่งท่อครับ ครึ่งเส้นของอีกเส้นที่เรามาต่อได้ความลึกอยู่ที่หกเมตรนะครับแต่เราต้องเผื่อ ให้ฟุตบอลนะครับจุ่มลงไปในน้ำเพราะหกเมตรเนี่ยมันคือระดับผิวน้ำที่ขวดลงไปกระทบใช่ไหมครับ ฟุตบอลต้องอยู่ใต้ผิวน้ำลงมาอีกอ่าครับเราก็เผื่อไปอีกหนึ่งเมตรนะครับตัดต่อท่อ ใช้ข้อต่อตรงต่อเข้ากับตรงนี้ครับ เพื่อให้ได้เจ็ดเมตรนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะเอา นี่ครับเกลียวในตัวนี้สวมไว้รอ เพื่อว่าพลาเราเอาฝาครอบบ่อมาสวมแล้วครับเราจะได้ไขข้างบนง่ายๆเอากลับไปวัดอีกที ก็นี่ครับไม้เคาะเข้าไปครับ เชือกที่เรามัดปมได้อยู่ตรงนี้นะครับ เราจะให้มัน ลึกลงไปอีกประมาณหนึ่งเมตร
โอเค
ขาดแล้ว โอเคถือไปเล่นตรงนู้นเลย เออถือไปเลยถือไปเลยเดี๋ยวโดนหัวพ่อ
หนักมาก
เราก็ สวมนี้ได้เลยครับ เกี่ยวในเข้าไป ทำความสะอาดก่อนนะฮะ เบสระวังนะลูก
พ่อทำอยู่ไหม
เพราะถ้ากาวอยู่ ทากาวให้ช่ำๆเข้าไว้ครับ ขั้นตอนนี้นะครับเราก็ต้องมีคนช่วยหย่อนท่อลงไปด้วยนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถหย่อนคน หย่อนเองคนเดียวได้ นี่เรากำลังผูก ท่อกันมันร่วงลงไป โอ้ ตัวไหน อ้าว ว่ามันต้องต้องเจียขอบออกหน่อยหนึ่งครับเพราะมันติด ตายแล้ว
น้ำตาลไปละ
จริงๆไม่ใช้ก็ได้ก็ได้
มาแล้ว
เดี๋ยวเราทาทากาวครับ เราจะกดลงเลยครับ จะปล่อยให้มันชุ่มๆนั่นให้มันแห้งไอ้นั่นก่อนนะ
นี่กาวอ่ะมันกดไม่ลงอ่ะ
เดี๋ยวเราจะหย่อนลงไปอีก เดี๋ยวพอ ถึงขั้นตอนนี้เราก็จะต่อ ฝาครอบท่อครับ เทพันเกลียวพันก่อน
เดี๋ยว
หย่อนลงไปทั้งหมด ประมาณเจ็ดเมตร สวมลงไปเลยครับ ได้แค่ครอบไปเฉยๆ
นี่วางข้างนี้มันก็ไม่ลงแล้ว มันคุบแล้ว
เออ
ใช้
แล้วก็จะมาต่อ เกลียวครับเข้ากับมอเตอร์ ท่อมันบังหรือเปล่า
เห็น
เห็นนะ เห็นที่เราทำนะไม่เอาเห็นคนนะ
เออเห็นทั้งหมดแหละ
ยิงไข่ยิงมันอีก
พลาสติกแตกโป๊ะ
ไปที่เดิม เราจะใส่เขาต่อไปสูงกว่าแน่นอน
สูงเท่าไหร่แล้วตอกลงไปอีกอะ
สูงแต่ต้องให้มอเตอร์มันสูงสูงกว่านิดนึงมันถึงจะดีไม่งั้นมันกินกำลังเครื่อง อืมแค่นี้นะ
หน่อย
เออเพื่อนหน่อยได้ถอยหลังได้ เออเออหันหันแนวเดียวแหละเออหันแนวตรงอ่ะ เดี๋ยวผมต่อเองดีกว่า หัวทิ่มนะ
ยังไม่มีเนี่ย
ต้องหิ้วน้ำเยอะนะเนี่ยเต็มแล้ว
เต็มแล้ว
เต็มแล้ว เดี๋ยวยกตูดนี้ให้มันสุญญากาศหน่อย
ครอบเลย
กระแทกไงวะ ยกมอเตอร์กระแทกอะโอ้ยกระดูกตูดก็พอแล้ว
แต่น้ำมันเต็มแล้ว
แต่น้ำมันเต็ม
ตอนนี้เราก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเทสกันครับ
ขึ้นหรือไม่ขึ้น
เราจะเสียบปลั๊กขึ้นไม่ขึ้นมาลุ้นกันครับ ขึ้นแน่นอน
ขึ้นก็ไม่รู้ โอ้โหปลั๊กไม่ต่อให้ดี
ครับตอนนี้น้ำก็ออกแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูความแรงกันเดี๋ยวเรามาดูน้ำกันครับ น้ำเดินทางมาไกล แต่ว่าเปิดน้ำก๊อกนูนทิ้งไว้บ้างไง เปิดน้ำก๊อกนูนทิ้งไว้อยู่ ก็น้ำออกอยู่นะครับแต่ว่า ไม่แรงเท่า กับของเดิมแต่ว่า เอาสรุปว่าวิธีนี้ก็ใช้ได้นะครับไม่ต้องโยกมอเตอร์อีก ไม่ต้องโยกปั๊มไม่ต้องโยก หัวโยกอีกแล้วนะครับเสียบปลั๊กก็ใช้ได้เลย สำหรับคลิปนี้ สวนกรีนแลนด์ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ